สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 28 มกราคม 2564 ครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องตองพรพรหมไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะได้รับชมข้อมูลข่าวสารที่ถูกตรงครับช่องตองพรพรหมเปิดประตู ต้อนรับท่านสู่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับ ลงทะเบียนเราชนะเตรียมตัวเตรียมข้อมูลอะไร นะครับ ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ เตรียมตัวก็คือเตรียมโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเตรียมอินเทอร์เน็ตนะครับเตรียมชาร์จแบตเตอรี่เอาไว้ให้เต็ม นะครับการลงทะเบียนเขาจะเริ่มลงทะเบียน 29 มกราคม 64 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 64 เวลาลงทะเบียน 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มทุกวันการลงไม่ต้องไปแข่งกับใครเพราะเขาไม่ได้จำกัดจำนวนนะครับลงได้ไปเรื่อยๆนะครับเขารับลงหมดทุกคน เมื่อเขารับลงเสร็จแล้วเขาจะไปคัดกรองเอาว่าท่านมีคุณสมบัติที่จะได้รับไหมคุณสมบัติก็คือเป็นคนอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่ผู้ประกันสังคมมาตรา 33 ไม่ใช่คนมีรายได้สูงส่วนรายละเอียดไม่ใช่ข้าราชการยังไงนั้นมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายไม่ใช่ผู้มีรายได้สูงคืออะไรเขาก็มีให้ดูซึ่งช่องเราเคยทำคลิปให้ดูแล้วเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับ ทีนี้เขาก็ให้เราลงทะเบียนเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้ว ก็ต้องไปวันที่ 8 กุมภานะครับ ลงทะเบียน 29 มกราคม 64 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 64 เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้ว วันที่ 8 กุมภาพันธ์ต้องเข้าตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งว่าเราลงทะเบียนแล้วเราผ่านไหมถ้าเราผ่านขั้นตอนต่อไปก็โหลดแอปเป๋าตังมาใช้และยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง 18 กุมภาพันธ์ก็กดใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนผู้ที่จะต้องลงทะเบียนก็คือผู้ที่ไม่มีบัตรคนจนมาก่อนไม่มีแอปเป๋าตังมาก่อนนะครับเริ่มลงทะเบียน 29 มกราคม 64 นะครับ ทีนี้การเตรียมตัวก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้นี่โทรศัพท์ชาร์จแบตให้เต็ม เตรียมเติมเงินไว้มีเน็ตเชื่อมต่อเน็ตอะไรก็ว่ากันไปหรือเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ไหนก็ว่ากันไปนะครับเตรียมตัวนะครับ กติกานะครับก็คือ1เบอร์โทรใช้ได้กับการลงทะเบียน1คน ส่วนโทรศัพท์สมาร์ทโฟน1เครื่องสามารถลงให้คนได้หลายคนแต่ว่าแต่ละคนนั้นต้องใช้เบอร์โทรของผู้ถูกลงทะเบียนเช่นบางคนอาจจะมีโทรศัพท์มือกดนะครับ แต่อยากลงทะเบียนก่อน ก็ลงทะเบียนได้ให้เพื่อนลงให้ก็ได้ แต่ว่าต้องเปิดเครื่องเอาไว้เมื่อเปิดเครื่องเอาไว้ก็เมื่อรหัส OTP มาก็รหัส OTP ให้คนลงเขากรอกลงนะครับ ก็1เบอร์โทรใช้ใกล้กับ1คนในการลงส่วน1โทรศัพท์สมาร์ทโฟน1เครื่องลงให้คนได้เยอะมากนะครับ นี่ก็คือการเตรียมตัวนะครับข้อมูลใช้ข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับ กรอกข้อมูลชื่อนามสกุลให้ถูกตามบัตรประชาชนเลยวันเดือนปีเกิดให้ตรงครับวันที่เดือนพศนะ ข้อมูลเลข13หลักให้ตรง ข้อมูล เลขรหัสหลังบัตรประชาชนดูดีๆให้กรอกให้ถูกต้อง2ตัวเลขจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อีก ตัวที่เหลือจะเป็นเลขนะครับมีข้อมูลรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับเบอร์โทรศัพท์ก็1เบอร์ต่อ1คนนะครับเตรียมตัวอย่างนี้นะครับ29 มกราคม 64 ลงทะเบียนวันแรกนะครับ พรุ่งนี้นะครับ แล้วกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนล่ะจะลงทะเบียนยังไงทีนี้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้นะครับถ้าท่านมีโทรศัพท์มือกดนะก็ เปิดเครื่องไว้ให้เพื่อนเขาลงให้ก็ได้เพื่อนที่มีสมาร์ทโฟนพอรหัส OTP มาทาง SMS มาทางข้อความก็เอารหัส OTP ให้เพื่อนเขาลงแต่ตอนหลังเนี่ยถ้า เธอตรวจสอบสิทธิ์ผ่านก็ต้องไปซื้อสมาร์ทโฟนมาลงแอปเป๋าตังอยู่ดีนะ แต่มีอีกทางเลือกหนึ่งทีนี้มีอีกทางเลือกหนึ่ง ก็คือ ไม่มีสมาร์ทโฟนเลย หรือแม้กระทั่งไม่มีโทรศัพท์เลยเอาจะลงยังไงทีนี้ เขาบอกว่า ให้กระทรวงการคลังเตรียมจะให้ไปลงที่ธนาคารของรัฐ นะครับ15 กุมภา ก็คือธนาคารธกส.ออมสินกรุงไทยและธนาคารอาคารสงเคราะห์ส่วนรายละเอียดจะมีข่าวมาเล่าให้ฟังอีกครั้งว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน เขาจะให้ทำยังไงลงยังไงแต่เบื้องต้นกระทรวงการคลังคาดการว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนที่ธนาคารของรัฐ15 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะครับส่วนกลุ่มที่จะลงทะเบียนพรุ่งนี้29 มกราคม 64 คือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนพร้อมแล้วที่จะลงและก็ ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนไม่มีแอปเป๋าตังมาก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ลงทะเบียนเริ่มพรุ่งนี้นะครับลงทะเบียนสำเร็จและได้รับสิทธิ์กันทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ